F-16 เพิ่มเติมกำลังเดินทางไปยังยูเครนขณะที่ความต้องการของ SU-35 มีความเพิ่มขึ้นอย่างมากจากความต้องการของอิหร่านและรัสเซียต้องการนำ SU-35 มาใช้ปฏิบัติการตามพื้นที่ชายแดนสงครามรัสเซียยูเครน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ฟังครับเริ่มต้นเดือนเมษายนดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวของอเมริกาเรื่องการเพิ่มแรงกดดันต่อทั้งปูตินและเซเลนสกี้นี่นะครับดูเหมือนมันลดลงหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยนะครับออกมายอมรับความจริงได้แล้วนะครับว่าความต้องการให้การหยุดยิงทันฉลองในวันอีสเตอร์นั้นมันคงไม่เกิดขึ้นเลยแหละครับเขาจึงเบนความเคลื่อนไหวความสนใจส่วนใหญ่ไปทางตะวันออกกลางแทนเพราะทรัมป์เองก็รู้ดีนะครับว่าถ้าเขานั้นสามารถกดดันเซเลนสกี้ได้สำเร็จแต่ปูตินนั้นถ้าไม่เอาด้วยมันก็ทำอะไรต่อไม่ได้ขณะที่ความเคลื่อนไหวในเรื่องของการสนับสนุนอาวุธต่อยูเครนนั้นดูเหมือนว่าอเมริกาดูเหมือนมีท่าทีเปลี่ยนไปหลังจากที่ความกดดันในเรื่องการการยุติสงครามมันไม่เกิดขึ้นและดูเหมือนว่าสถานการณ์หลังจากที่มีการประกาศขึ้นภาษีนี่แหละครับทำให้อเมริกาดูดูเหมือนเหินห่างจากชาติอื่นๆออกไปเรื่อยๆกลายเป็นชาติอื่นๆนี่นะครับมองอเมริกาไม่เป็นมิตรมากขึ้นความเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนอเมริกาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมืออีกครั้งหนึ่งก็คือการที่ รูบิโอเนี่ยครับรัฐมนตรีต่างประเทศของอเมริกาเนี่ยครับได้ไปประชุม รายงานพิเศษการประชุมวันแรกรัฐมนตรีต่างประเทศของนาโต้ในเบลเยียมเลยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าการไปครั้งนี้รูบิโอเนี่ยนะครับไปเพื่อจะแสดงความสัมพันธ์กับชาตินาโต้และสนับสนุนต่อยูเครนให้มากขึ้นนี่แหละครับรวมถึงความมุ่งหวังเรื่องความต้องการให้ยุโรปนี่แหละครับ ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของทางฝั่งอเมริกาต่อไปนั่นหมายความว่าการไปรับรองในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นี่แหละครับในเรื่องของเรื่องของสวิตอะไรต่างๆที่มันมีเรื่องการเกิดขึ้นกรณี F สามสิบห้า ก่อนหน้านี้พูดง่ายๆก็คือไปให้ความมั่นใจกับยุโรปนี่แหละครับเพราะฉะนั้นการไปประชุม รัฐมนตรีต่างประเทศนาโต้ครั้งนี้ของรูบิโอเนี่ยนะครับมันมองเห็นสัญญาณชัดเจนว่า อเมริกาหันมามองยุโรปเพิ่มขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้หันหลังให้ก็ว่าได้สถานการณ์ปัจจุบันมันดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของอเมริกายุโรปนั้นอาจจะอยู่ในแนวโน้มที่ดีเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานนะครับว่ารัฐมนตรี กลาโหมของจีนนี่แหละครับถึงกับออกมาประกาศเลยนะครับว่าพร้อมสนับสนุนแทรกแซง ช่วยรัสเซียในกรณีที่รัสเซียถ้าเผื่อมีสงครามกับชาตินาโตรวมถึงการที่เอมานูเอลมาครงนี่แหละครับประธานาธิบดีของฝรั่งเศสมีการรณรงค์ให้ประเทศบริษัทต่างๆในยุโรปนี่แหละครับบอยคอตการลงทุนกับอเมริกาเพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวของอเมริกามันเลยมีมากขึ้นท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการสนับสนุนยูเครนที่การประชุมรัฐมนตรีที่นาโต้เนี่ยนะครับที่ดูเหมือนมีความเข้มแข็งสนับสนุนเรื่องหนึ่งที่มีการพูดถึงในช่วงหลายวันที่ผ่านมานั่นก็คือ ความช่วยเหลือเรื่องเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เพราะว่าสถานการณ์ดูเหมือนว่าตั้งแต่ ช่วงต้นเดือนเมษายนมาแล้วนะครับอเมริกานั้นดูเหมือนให้ไฟเขียวอีกครั้งหนึ่งให้ชาติยุโรปนี่นะครับโดยเฉพาะเนเธอร์แลนด์เดนมาร์กนั้นสามารถจัดส่ง เอฟ สิบหก ให้กับยูเครนต่อไปได้หลังจากที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่ามันชะงักไปที่มันชะงักไปก็เพราะว่าอเมริกาจะยังไม่มีแนวทางเรื่องการจัดส่ง เอฟ สามสิบห้า นี่แหละครับมันทำให้ชาติต่างๆเหล่านี้ต้องหยุดชะงักการจัดส่ง เอฟ สิบหก ด้วยสถานการณ์ต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีรายงานเรื่องของการจัดส่ง เอฟ สิบหก ให้กับยูเครนเพิ่มเติมมากขึ้นรวมถึงมันมีรายงานด้วยนะครับว่าสวีเดน กำลังเตรียมการที่จะโอนย้ายกิฟเพนจาร์สามสิบเก้าเนี่ยนะครับจำนวนถึงสิบสี่ลำ รวมถึงจะมีการสนับสนุนเครื่องบินตรวจการเรดาร์เคลื่อนที่เรดาร์กลางอากาศนี่ครับอีกจำนวนถึงสองลำเข้าประจำการในยูเครนนั่นหมายความว่ายูเครนก็จะมีเครื่องบินจากชาติตะวันตกเพิ่มเติมมากขึ้นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อรัสเซียโดยเฉพาะเมื่อเดือนมีนาคมช่วงปลายเดือนนี่นะครับ เดือนนั้นยูเครนนั้นได้มีการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าไปในพื้นที่ยึดครองของรัสเซียอย่างเช่นโดเนตเคอร์ซอนซาโปริเซียรวมถึงพื้นที่ดินแดนชายแดนของรัสเซีย บริเวณ เมืองเคิร์ดเมืองเบลกรอดนี่แหละครับบางครั้งกองทัพอากาศของยูเครนก็ยังมีปฏิบัติการล่วงล้ำเข้าไปในดินแดนของรัสเซียเรียกได้ว่าตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมมาแล้วนะครับว่ากองทัพอากาศยูเครนได้มีปฏิบัติการทางอากาศลุกล้ำในดินแดนของรัสเซียเพิ่มถี่มากขึ้นแม้ว่ารัสเซียเนี่ยนะครับจะใช้ SU สามสิบสี่ ในการนำระเบิดทางอากาศโจมตีบ่อยครั้งแต่ก็เป็นการโจมตีในดินแดนของ รัสเซียเองในพื้นที่ปล่อย จากชายแดนก็ไปต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรนี่แหละครับ จากดินแดนของตัวเองและดูเหมือนว่าเครื่องบินรบของยูเครนนี่นะครับก็ไม่กล้าจะเข้าไปในด้านลึกของพื้นที่ดินแดนรัสเซียสักเท่าไหร่อันเนื่องมาจากความเกรงกลัวระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สี่ร้อย ของรัสเซียนี่แหละครับที่ยังมีประจำการอยู่เพราะนั้นการโจมตีมันจึงเกิดขึ้นตามบริเวณชายแดนเท่านั้นความเคลื่อนไหวของรัสเซียนี่แหละครับจึงดูเหมือนว่ามีความตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เครื่องบินรบของยูเครนมากขึ้นเพราะว่า รัสเซียนั้นดูเหมือนว่ามันอยู่ไม่ได้เลยแหละครับสถานการณ์แบบนี้เพราะว่ามันจึงมีรายงานในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับรัสเซียนั้นได้รับมอบเครื่องบินขับไล่ซูสามสิบห้าเพิ่มเติมแต่ก็ไม่ได้มีการระบุจำนวนนะครับว่ามีกี่ลำและซูสามสิบห้าที่ได้มาเนี่ยจะไปปฏิบัติการพื้นที่แถบใดแต่คาดหมายนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้าเนี่ยนะครับเราก็จะได้พบเห็นเครื่องบินซูสามสิบห้า ในบทบาทในสงครามปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นซูสามสิบห้าดูเหมือนมีความเคลื่อนไหวน้อยมากรวมถึงมันมีรายงานนะครับว่ารัสเซียกำลังจะขยายกำลังการผลิตเครื่องบินรบโดยเฉพาะซูสามสิบห้าท่านผู้ฟังครับหลังจากที่มีการส่งมอบซูสามสิบห้าชุดแรกของปีในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคมนี่แหละครับมันก็เลยทำให้มีรายงานข่าวจากผู้อำนวยการทั่วไปของ United Arms Corporation เนี่ยนะครับเปิดเผยนะครับว่ามีแผนในการเร่งการผลิตเครื่องบินดังกล่าวอยู่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นซูสามสิบสี่ ซูสามสิบห้ารวมถึงซูห้าสิบเจ็ดอีกด้วยโดยเครื่องบินแต่ละประเภทนี่เลยครับจะมีการปริมาณการผลิตเพิ่มขึ้นในปีนี้โดย เขากล่าวว่าแม้ว่าก่อนหน้านี้นี่นะครับมันมีแนวโน้มว่าอาจจะมีการยกเลิก การผลิตเครื่องบินซูสามสิบห้าอันเนื่องมาจากว่าต้นทุนการผลิตนี่นะครับที่มันสูงเกินไปและต้องการจะมีการเน้นการผลิตเฉพาะซูสามสิบสี่และซูห้าสิบเจ็ดเท่านั้นแต่สถานการณ์ในสงครามยูเครนที่ยูเครนเองนี่แหละครับก็ได้รับมอบเครื่องบินขับไล่เพิ่มเติมมากขึ้นเป็นจำนวนมากนี่แหละครับความกดดันจากชาตินาโต้ด้วยมันกลายเป็นเหตุผลสำคัญในการที่รัสเซียนี่แหละครับจะยังคงการผลิตเอาไว้ความสามารถในสนามรบปี สองพันยี่สิบสอง นี่แหละครับที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าซูสามสิบห้านี่แหละครับมันก็สร้างผลงานได้เป็นกอบเป็นกำได้น่าประทับใจกลายเป็นสาเหตุสำคัญของการคงไว้ซึ่งการผลิตซูสามสิบห้าและก็จะมีการเพิ่มการผลิตอีกด้วยแต่สถานการณ์สำคัญที่มันเกิดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ รวมถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับแม้ว่าซูสามสิบห้ามันจะมีความสำเร็จนะครับแต่มันก็มีข้อจำกัดในเรื่องของความสามารถในเรื่องของการเล็งเป้าต่างๆมันจึงมีรายงานนะครับว่า ซูสามสิบห้าล็อตใหม่ๆนี่แหละครับ มันอาจจะต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆโดยเฉพาะเรื่องระยะการมองเห็น มากขึ้นเรื่องการสกัดกั้นอย่างเช่น มิก สามสิบเอ็ด บี เอ็ม ของรัสเซียนี่นะครับโดยสาเหตุหลักๆก็คือมันขาดเซ็นเซอร์ที่มีพลังงานเทียบเท่ากับเรดาร์ เอ็น ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เอ็ม ของมิกนี่แหละครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาเรดาร์ใหม่ๆสำหรับซูสามสิบห้านี่นะครับมันอาจจะใช้เรดาร์ของ อี ซ่า เอ็น ศูนย์ สาม หก ของ ซู ห้าสิบเจ็ด นี่แหละครับซึ่งได้รับการคาดเดากันอย่างกว้างขวางว่าจะนำมาใช้งานในการผลิตซู สามสิบห้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพช่วยให้กองทัพรัสเซียนี่นะครับสามารถทดแทนเครื่องบินรบยุคสงครามเย็นที่เก่าแก่อย่างเช่นมิก ยี่สิบเก้า นี่นะครับได้เร็วมากขึ้นแต่ก็ยังสามารถสร้างหน่วยเครื่องบินรบใหม่ได้ด้วยโดยคาดว่ามันจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหากเครื่องบินรบซู สามสิบห้า ล็อตใหม่นี่นะครับมันผสานกับเซ็นเซอร์และก็อาวุธใหม่ๆเข้าไปได้ด้วย นอกเหนือจากความต้องการภายในประเทศที่เพิ่มขึ้นสำหรับซู สามสิบห้า ที่จะนำไปใช้ในสงครามรัสเซียยูเครนรวมถึงกดดันชาติยุโรปต่อไปได้ด้วยนั้นปัจจัยที่ดูเหมือนว่ามันส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจในการคงการผลิตซู สามสิบห้า นั่นก็คือความต้องการจะส่งออกเครื่องบินรบรุ่นนี้ซึ่งมันมีเพิ่มมากขึ้นในช่วงสองปีที่ผ่านมาอย่างเช่นหลังจากที่มีการรายงานข่าวที่แอลจีเรียนี่เลยครับมีความต้องการและก็มีการจัดซื้อจัดส่งเครื่องบินซู สามสิบห้า ให้กับแอลจีเรียเครื่องบินลำแรกเป็นที่เรียบร้อยคาดหมายนะครับว่าแอลจีเรียนี่นะครับจะมีการสั่งซื้อจำนวนถึงอาอาจจะมีจำนวนถึงสองโหลด้วยกันซึ่งจากคำสั่งซื้อเครื่องบินรบในอนาคตนี่ครับส่วนใหญ่ก็จะมาจากการที่รัสเซียจะเพิ่มในการผลิตเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด เพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะนั้นสถานการณ์ที่แอลจีเรียมีการสั่งซื้ออย่างต่ำๆก็สองโหลเนี่ยครับรวมถึงมันมีรายงานนะครับว่าอิหร่านนั้นก็มีการสั่งส่งคำสั่งซื้อซู สามสิบห้า มาตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสอง แล้วและดูเหมือนว่าคำสั่งซื้อซู สามสิบห้า ของอิหร่านนี่เลยครับมันจะมีจำนวนถึงหกสิบสี่ลำขึ้นไปเพราะนั้นสถานการณ์ที่มันมีอยู่นี่นะครับกลายเป็นว่าเครื่องบินซู สามสิบห้า นี่นะครับกำลังมีความต้องการและกำลังการผลิตของมันกำลังจะใกล้ถึงร้อยลำเต็มทีนั่นหมายความว่าคำสั่งซื้อที่มันมีปริมาณมากนี่แหละครับมันจึงกลายเป็นสาเหตุสำคัญในการที่จะเพิ่มการผลิตซู สามสิบห้า รวมถึงการที่ เกาหลีเหนือรวมถึงอินโดนีเซียนี่แหละครับอาจจะมีการสั่งซื้อซู สามสิบห้า เพิ่มเติมเพราะนั้นการคงการผลิตซู สามสิบห้า นี่แหละครับมันก็จะเป็นการช่วยทำให้ซู สามสิบห้า ยังคงอยู่ในตลาดและดูเหมือนว่าอาจจะใช้ซู สามสิบห้า นี่แหละครับเป็นเครื่องบินสำรองถ้าเผื่อมีสงครามถ้ามันขยายตัวสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนที่กำลังขยายตัวไปถึงยุโรปนี่แหละครับรวมถึงแนวโน้มที่มันชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับว่ายุโรปกำลังเข้าสู่สงครามครั้งนี้กับรัสเซียนี่แหละครับจึงมีความจำเป็นต้องมีการขยายกำลังการผลิตซู สามสิบสี่ ซู สามสิบห้า รวมถึงซู ห้าสิบเจ็ด โดยเฉพาะซู สามสิบห้า นี่นะครับความต้องการตลาดต่างประเทศนั้นมีอยู่รองรับอยู่แล้วมันจึงไม่มีปัญหาใดๆถ้าจะมีการผลิตเพิ่มและสามารถนำกำลังการผลิตสำรองใช้งานในสนามรบได้ด้วยถ้าเผื่อสงครามมันขยายตัวดังนั้นแนวโน้มสงครามปี สองพันยี่สิบห้า ในเรื่องของการปะทะกันของเครื่องบินรบในแนวชายแดนนี่นะครับมันจึงมีโอกาสเกิดขึ้นมากด้วยเหมือนช่วงต้นสงครามปี สองพั พันยี่สิบสอง ครั้งนั้นนี่แหละครับยูเครนสู้รัสเซียไม่ได้ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับยังคาดเดาไม่ได้ว่าใครจะแจ๋วกว่ากันระหว่างเครื่องบินลบ SU-35 กับ F-16 ของทางฝั่งชาติอเมริกาตะวันตก
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ